ไอซ์ อภิษฎาเฉลยแล้ว เพศลูกคนแรก ลูกชายหรือลูกสาว สามีตั้งชื่อไว้เสร็จสรรพ ช่วงนี้คุณแม่มีความสุขสุดๆ กับการใช้ชีวิตอุ้มครรภ์ ยี่สิบสอง สัปดาห์ สำหรับดาราสุดแซ่บ ไอซ์ อภิษฎา เครือคงคา ที่ได้สามีเศรษฐีฝรั่งเศส โพสต์รูปภาพไปเที่ยวอวดหุ่นแซ่บมีน้ำมีนวลทั้งยังสวมเสื้อผ้าโชว์ท้องน้อย ที่กำลังโตขึ้นเรื่อยๆ มาได้ถึงครึ่งทาง ล่าสุดไอซ์ อภิษฎาได้ออกมาเฉลยเพศลูกคนแรกในรายการศึก สิบสอง ราศี โดยมีพิธีกรหนุ่ม เสนาลิง สมเกียรติได้ร่วมลุ้นจากปากอย่างตื่นเต้น โดยไอซ์ได้สวมชุดสีชมพู น่ารัก ฟรุ้งฟริ้ง มาออกรายการ งานนี้ใครที่เชียร์อยู่ที่หน้าจอต่างลุ้นกันอย่างใจจดใจจอ ซึ่งสาวไอซ์ได้ตอบว่า ได้ลูกสาวค่ะ ทางด้านคุณพ่อเขาได้ตั้งชื่อให้ลูกสาวแล้วด้วย เรียกว่าถูกใจชาวเน็ตสุดๆ หลายคนต่างเดาถูกด้วยลุคหวานๆของคุณแม่ ต่างคอมเมนต์ดีใจชมว่าลูกสาวคงจะสวยเหมือนแม่